ไทยหน้าเขียว อิฟม่า หน้าสั่น ไหวแน่นะวิ จากกรณีที่ประเทศกัมพูชาพยายามผลักดันมวยกุนขแมร์ที่เขาบอกว่าเป็นมวยประจำชาติของเขาให้ไปสู่ระดับโลกด้วยวิธีต่างๆ รวมถึงการพยายามบรรจุและเปลี่ยนชื่อการแข่งขันชกมวยไทยในซีเกมให้ใช้ชื่อมวยกุนขแมร์ซึ่งอ้างว่าเป็นกีฬาประจำชาตินั้น ล่าสุดวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 สหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติได้ลงประกาศที่หน้าเพจอย่างเป็นทางการแล้วว่า ขณะนี้มีชาติที่จะส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันมวยกุนขแมร์ในซีเกมครั้งนี้ ถ้านับรวมเจ้าภาพเองด้วยก็จะรวมทั้งสิ้น 7 ประเทศได้แก่ มาเลเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย กัมพูชา เมียนมา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จึงทำให้มีจำนวนทีมเกิน 4 ทีมตามกฎซีเกมทำให้สามารถจัดการแข่งขันได้ ซึ่งหากเราฟังจากสิ่งที่สหพันธ์กุนขแมร์ได้ประกาศมา เราจะเห็นข้อมูลที่ขัดแย้งกับทางสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ หรือ อิฟม่า ที่ได้เคยประกาศมาก่อนหน้านี้ว่า อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และเวียดนาม เป็นสมาชิกสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ จะไม่เข้าร่วมการแข่งขันมวยกุนขแมร์ในซีเกมครั้งนี้ ส่วนกัมพูชา เมียนมา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ไม่ได้เป็นสมาชิกของอิฟม่า
แต่ลาว แคมโบเดีย และก็เมียนมาเนี่ยเขาไม่ใช่สมาชิกของอิฟมา เมื่อเขาไม่ใช่สมาชิกอิฟมาอิฟมาก็ไม่เข้าไป บังคับอะไรเขา อิฟมาก็ทำหนังสือ ถึงประเทศสมาชิกอีก6ประเทศก็มีสิงคโปร์มาเลเซีย ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเวียดนามและก็ไทย บอกว่าการแข่งขันคุนขแมร์นี้ไม่ใช่มวยไทย และไม่ใช่กีฬานานาชาติที่ ประเทศสมาชิกจะส่งนักกีฬาไปแข่งขันได้ ถ้าใครประเทศไหนส่งนักกีฬาเจ้าหน้าที่หรือผู้ตัดสินไปร่วมในการแข่งขัน จะตัดสิทธิ์ นะจะตัดสิทธิ์ไม่ให้มาร่วมการแข่งขันที่อิฟมาให้การรับรอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาที่จะเกิดขึ้นภายในปีนี้คือ Asian Indoor and Martial Arts Games ที่ในประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ
คราวนี้เราต้องมารอดูกันว่า อิฟม่าจะสามารถลงโทษแบนชาติต่างๆที่แตกแถวได้จริงอย่างที่เคยพูดไว้หรือไม่ สำหรับกุนขแมร์ในซีเกม 2023 จะจัดแข่งขันทั้งสิ้น 19 เหรียญทอง ประกอบด้วยประเภทชาย 12 เหรียญทอง และประเภทไร่รำ ประเภทหญิง 7 เหรียญทอง และประเภทไร่รำ ค่ะก็จบไปแล้วสำหรับอัปเดตร้อนๆ เกี่ยวกับความวุ่นวายของการแข่งขันมวยกุนขแมร์ในซีเกมครั้งนี้ แล้วท่านผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลที่เราจะมาอัปเดตในคลิปต่อไปนะคะ